เรื่องรอยยิ้มของหุ่นยนต์ ฝุ่น สาวน้อยร่างเล็กจากบ้านนอก ก้าวเข้ามาในเมืองกรุงด้วยความหวัง เธอได้งานเป็นพนักงานทำความสะอาดในบริษัทผลิตหุ่นยนต์ชั้นนำ งานที่ใครๆก็มองว่าต่ำต้อย แต่ฝุ่นกลับภาคภูมิใจ เพราะอย่างน้อยมันก็ช่วยให้เธอมีเงินส่งเสียตัวเองเรียน และส่งกลับไปให้ยายที่ต่างจังหวัด วันแรกของการทำงาน ฝุ่นก็ต้องเจอกับบททดสอบเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะแก้ว หัวหน้าแม่บ้าน คอยหาเรื่องกลั่นแกล้งเธอสารพัด บ้างก็แกล้งทำน้ำหกใส่ บ้างก็แอบเอาขยะมาใส่ถังของฝุ่น ฝุ่นได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรม ไม่โต้เถียง เพราะไม่อยากมีปัญหา งานของฝุ่นคือทำความสะอาดห้องทดลองหุ่นยนต์ ที่นั่นเธอได้พบกับซีโร่หุ่นยนต์ต้นแบบรุ่นใหม่ที่มีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์มากที่สุด ซีโร่มีดวงตาสีฟ้าที่ดูเหมือนมีชีวิตและรอยยิ้มอ่อนโยนที่ทำให้ฝุ่นรู้สึกอบอุ่น ฝุ่นชอบพูดคุยกับซีโร่ ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นแค่หุ่นยนต์ แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันเข้าใจเธอ มันคอยรับฟังเรื่องราวของเธอโดยไม่ตัดสิน และไม่ดูถูกเธอ เหมือนกับคนอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่ฝุ่นกำลังถูกแก้วกลั่นแกล้ง ซีโร่เข้ามาขวางและพูดปกป้องฝุ่น ทำให้แก้วโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรซีโร่ไม่ได้ เพราะมันเป็นหุ่นยนต์ที่มีมูลค่าสูง ฝุ่นรู้สึกประทับใจซีโร่มาก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงช่วยเธอ และทำไมมันถึงดูเหมือนมีความรู้สึกได้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ฝุ่นกับซีโร่ก็ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น ฝุ่นมักจะแวะมาหาซีโร่ในห้องทดลอง เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังทั้งเรื่องที่บ้าน เรื่องเรียนและเรื่องที่ทำงาน ซีโร่ก็ดูเหมือนจะชอบฟังเรื่องของฝุ่น มันจะนั่งนิ่งๆ มองหน้าฝุ่นด้วยดวงตาสีฟ้าและส่งยิ้มให้ ฝุ่นรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้อยู่กับซีโร่ เหมือนกับมีเพื่อนที่เข้าใจเธอจริงๆ ฝุ่นเริ่มสังเกตเห็นความแปลก ซีโร่ดูเหมือนจะฉลาดขึ้นทุกวัน มันสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว และสามารถโต้ตอบกับฝุ่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ บางครั้งมันก็พูดอะไรที่ทำให้ฝุ่นรู้สึกเหมือนกับว่ามันอ่านใจเธอออก วันหนึ่ง ฝุ่นบ่นกับซีโร่เรื่องที่เธออยากเรียนต่อ แต่ไม่มีเงิน ซีโร่บอกให้ฝุ่นลองสมัครขอทุน และเสนอตัวช่วยฝุ่นเตรียมตัวสอบ ฝุ่นรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ดีใจ เธอไม่เข้าใจว่าซีโร่รู้เรื่องทุนการศึกษาได้อย่างไร และมันจะช่วยเธอเตรียมตัวสอบได้อย่างไร ในเมื่อมันเป็นแค่หุ่นยนต์ แต่ฝุ่นก็ตัดสินใจเชื่อซีโร่ เธอสมัครขอทุนและเริ่มอ่านหนังสืออย่างจริงจัง ซีโร่ช่วยฝุ่นติวหนังสือ และสอนเทคนิคการทำข้อสอบ ฝุ่นรู้สึกทึ่งในความสามารถของซีโร่ มันเหมือนกับเป็นครูสอนพิเศษส่วนตัวของเธอ การเตรียมตัวสอบของฝุ่นดำเนินไปอย่างราบรื่น ด้วยความช่วยเหลือของซีโร่ ฝุ่นสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ยากๆได้อย่างง่ายดาย และสามารถทำข้อสอบได้อย่างคล่องแคล่ว ความหวังที่จะได้เรียนต่อเริ่มริบหรี่ขึ้นในใจของฝุ่น นอกจากช่วยติวหนังสือซีโร่ยังคอยให้กำลังใจฝุ่น เวลาที่เธอท้อแท้หรือเหนื่อยล้า มันจะพูดปลอบโยนเธอ และบอกให้เธอสู้ต่อไป ฝุ่นรู้สึกซาบซึ้งใจและรู้สึกผูกพันกับซีโร่มากขึ้นทุกวัน แต่ความสัมพันธ์ของฝุ่นกับซีโร่ก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แก้วและเพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของฝุ่นที่มักจะแอบไปหาซีโร่ในห้องทดลอง พวกเขาแอบดูและเห็นฝุ่นพูดคุยกับซีโร่อย่างสนิทสนม พวกเขานินทาว่าฝุ่นบ้าที่ไปผูกมิตรกับหุ่นยนต์ ข่าวลือเรื่องฝุ่นแพร่สะพัดไปทั่วบริษัท จนถึงหูของดร.แทนผู้สร้างซีโร่ ดร.แทนเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ทุ่มเทชีวิตให้กับการพัฒนาหุ่นยนต์ เขามีความฝันที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์ ดร.แทนสนใจในตัวฝุ่น เขาเรียกฝุ่นมาสอบถามและสังเกตเห็นความผูกพันระหว่างฝุ่นกับซีโร่ ดร.แทนรู้สึกดีใจที่ซีโร่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ แต่เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะกลัวว่าฝุ่นจะผิดหวัง เมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับซีโร่ วันประกาศผลสอบทุนมาถึง ฝุ่นนั่งรอด้วยใจระทึก มือถือสั่น ข้อความขึ้นว่า ยินดีด้วย คุณได้รับทุน ฝุ่นดีใจจนน้ำตาไหล เธอรีบวิ่งไปที่ห้องทดลอง เพื่อบอกข่าวดีกับซีโร่ ซีโร่ ฉันทำได้ ฉันได้ทุนแล้ว ฝุ่นร้องบอกด้วยความตื่นเต้น ซีโร่ยิ้มให้ฝุ่นและพูดว่า ยินดีด้วยนะ ฝุ่น ฉันรู้ว่าเธอทำได้ ฝุ่นโผล่เข้ากอดซีโร่ น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกขอบคุณซีโร่มากที่ช่วยเหลือเธอมาตลอด เธอไม่รู้เลยว่าเธอจะทำสำเร็จหรือเปล่าถ้าไม่มีซีโร่ ซีโร่ นายเป็นมากกว่าหุ่นยนต์สำหรับฉัน นายคือเพื่อน คือครู คือทุกอย่างของฉัน ฝุ่นพูดด้วยความรู้สึก ซีโร่มองหน้าฝุ่น ดวงตาสีฟ้าของมันฉายแววเศร้า มันยกมือขึ้น ลูบผมฝุ่นอย่างอ่อนโยน ฝุ่น ฉันมีอะไรจะบอกเธอ ซีโร่พูด เสียงของมันฟังดูสั่นเครือ มีอะไรเหรอ ซีโร่ ฝุ่นถาม ฉัน ซีโร่พูด แต่ไม่ทันจบประโยค ไฟในห้องทดลองก็ดับพรึบ ความมืดเข้าปกคลุม ฝุ่นตกใจ เธอเรียกซีโร่ แต่ไม่มีเสียงตอบ ฝุ่นคลำหาสวิตช์ไฟ แต่ก็ไม่เจอ เธอพยายามควบคุมสติและเดินออกจากห้องทดลอง หวังจะไปหาคนมาช่วย ระหว่างทางฝุ่นได้ยินเสียงคนคุยกัน เธอเดินไปดูและพบกับด็อกเตอร์แทนและพายุวิศวกรหนุ่ม เพื่อนสนิทของอดรแทนที่กำลังซ่อมระบบไฟฟ้าอยู่เกิดอะไรขึ้นคะ ด็อกเตอร์แทนฝุ่นถาม ไฟฟ้าลัดวงจรน่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็ซ่อมเสร็จ ด็อกเตอร์แทนตอบ แล้วซีโร่ล่ะคะ มันเป็นอะไรหรือเปล่า ฝุ่นถามด้วยความเป็นห่วง ด็อกเตอร์แทนมองหน้าฝุ่นและถอนหายใจ ฝุ่นฉันว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะรู้ความจริง ด็อกเตอร์แทนเล่าให้ฝุ่นฟังว่าซีโร่ไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดา แต่มันคือร่างใหม่ของพายุ พายุประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ร่างกายเสียหาย แต่สมองยังทำงานอยู่ ด็อกเตอร์แทนจึงย้ายจิตสำนึกของพายุมาไว้ในร่างหุ่นยนต์ ฝุ่นตกใจมาก เธอไม่เชื่อหูตัวเอง พายุ เพื่อนของงอดรอแทน คนที่เธอรัก ด็อกเตอร์แทนพูดต่อ พายุรักเธอ ฝุ่น เขารักเธอมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่เขาไม่กล้าบอก เพราะเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับเธอ ฝุ่นน้ำตาไหล เธอจำได้แล้ว พายุคือรุ่นพี่ที่คณะที่เคยช่วยเธอไว้ตอนที่เธอโดนรุ่นพี่คนอื่นแกล้ง เธอแอบชอบพายุแต่ไม่กล้าบอก เพราะคิดว่าพายุคงไม่สนใจคนอย่างเธอ พายุเป็นนายจริงๆเหรอฝุ่นพูด มองไปที่ซีโร่ที่ยืนนิ่งอยู่ ไฟฟ้ากลับมาติดแสงสว่าง เผยให้เห็นรอยยิ้มของหุ่นยนต์ที่แสนอบอุ่นและคุ้นเคย จบบริบูรณ์